สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผม JAMESMER STUDIO กับเกม Hitman Reborn นะครับผมจะพาทุกคนไปหาการ์ดต่างๆนะครับทุกช่องทางเลยนะครับว่าจะหาได้จากไหนบ้างทั้งการ์ดรุ้งห้าดาวเลยหรือว่าการ์ดธรรมดาแล้วก็ที่อัพการ์ดด้วยครับรวมถึงของสายเติมด้วยเราไปดูกันดีกว่าครับโอเคนะครับวิธีแรกก็คือวิธีทางของสายเติมนะครับเราก็ต้องเติมเจ้าหอยมาใช้งานนั่นเองซื้อหอยมานะครับจำนวนที่เราต้องการนะผมเอาที่คุ้มที่สุดก็คือหกร้อยกับอ่าสามร้อยที่จะคุ้มมากๆเลยมันจะได้เป็นเซตครบพอดีเป๊ะแล้วก็เซตนี้เลยนะครับโหพันสองเนี่ยคุ้มมากๆเลยเนาะอ่านะครับก็คือซื้อเซตการ์ดนี้ไปนะครับแล้วก็เอาการ์ดคิตตันนะไปแลกมานะครับเราจะได้ที่อัพด้วยยี่สิบสี่อันถือว่าเยอะมากที่อัพลุงนะครับอ่ะไปดูกันว่ามันจะอัพยังไงนะครับก็คือเราก็ไปที่การ์ดเสริมไปที่ร้านค้าเราก็เลือกได้เลยครับว่าเอาการ์ดไหนมันจะเป็นสีลุงได้เลยนะครับเป็นห้าดาวด้วยแต่ว่ามันก็ต้องสุ่ม option นะครับ option อย่างที่เห็นก็คือตรงนี้เลยมันจะบอกอยู่นะครับว่าจะได้อะไรในช่องทางไหนนะครับต่อไปนะครับก็คือวิธีทางของสายฟรีแล้วนะครับหาจากไหนบ้างสายเติมก็หาได้เหมือนกันอย่างแรกเลยเราก็ต้องเพ่งเล็งไปที่กิจกรรมก่อนนะครับกิจกรรมตามนี้มันจะมีที่อัพการ์ดด้วยเห็นไหมครับบุกฐานมองโกเล่ก็คือวันที่ห้าของเราเนี่ยแหละบุกฐานมองโกเล่ก็จะไปด่านท้าทายตรงนี้เนาะนะครับก็ขึ้นตามลำดับไปแล้วก็มาที่กิจกรรมสู้สุดขั้วตรงนี้ครับเขาจะมีการได้การ์ดนะครับตรงนี้ได้เยอะมากเลยนะบอกเลยนะครับได้เยอะมากอ่ะลงไปข้างล่างครับเห็นไหมครับมันจะมีการ์ดสีเทาอันนี้สีเทาก็คือสุ่มเราต้องครบห้าสิบอันนะเราก็ไปสุ่มได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วก็สีม่วงก็คือซื้อจากร้านแบบเมื่อกี้แหละนะครับใช้สีม่วงไปแลกได้ในการ์ดข้างในเนี่ยน่าจะได้ประมาณสีเทานะประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ อันนะครับส่วนสีอันนี้นะครับก็ได้ประมาณห้าสิบอันพอดีเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะลองไปนับดูได้ตรงนี้ได้เยอะอยู่นะครับอ่ะแล้วก็ไปดูที่แลกกันได้เลยครับที่ร้านค้าไปที่ร้านค้าการ์ดครับปุ๊บกดไปที่แลกการ์ดเสริมนี่เห็นไหมเราก็เลือกได้เดี๋ยวผมเลือกให้ดูก่อนครับจึ๊บมาเห็นไหมมันก็จะสุ่มมาครับเป็นห้าดาวนะครับสีลุ้งเลย option จะได้อะไรก็แล้วแต่ดวงของท่านนะครับแล้วทางขวามือเห็นไหมครับขวามือก็คือเราก็ซื้อการ์ดได้แบบที่โชว์ให้เมื่อกี้เลยส่วนข้างบนร้านการ์ดเราสามารถเอานี่เลยครับทองอ่ะไปแลกได้นะครับที่ต่อไปก็คือสิทธิของ วี ไอ พี อันนี้ของสายเติมนะครับสลับกันนิดนึงสายเติมสามารถหาตรงนี้ได้เช่นกันเห็นไหมผมซื้อไปแล้วนะครับโอ้โหโคตรดวงดีนะครับก็คือตรงนี้จะสุ่มนะมันจะเป็นการ refresh ต่อวันยิ่ง refresh เยอะก็ยิ่งใช้เพชรเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณห้าครั้งแรกนะยังจะเสียประมาณยี่สิบอยู่พอเลยขึ้นไปอาจจะเสียสามสิบขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับก็ลองรีเล่นดูครับปุ๊บนะได้อีกแล้วครับถือว่าดวงดีมากๆเลยก็กดซื้อไปปั๊บโอ้โหเพชรหมดเลยพอดี <laughs> เพชรหมดเลยโอเคก็จะประมาณนี้เราก็มาซื้อการ์ดตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครบพอดีเป๊ะที่ต่อไปนะครับก็กดที่การ์ดได้เลยครับมันจะมีบอกช่องทางหานะครับผมกดเข้าไปมันจะบอกว่าไปต่อสู้สปาหน้าขั้นต้นนะครับกดเข้าไปดูครับอันนี้แหละได้เยอะนะครับแต่ว่ามันจะยากอยู่เนี่ยคุณเอาเข้าปั้นเนี่ยมารีตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะได้การ์ดไปบวกการ์ดคุณอีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องเอาการ์ดไปย่อยหรอกเนี่ยยิ่งผ่านได้เยอะก็ยิ่งได้ของดีเห็นไหมผมก็สุ่มมานะครับเป็นการกวาดร้านนั่นเองไปอัพการ์ดของเราเพราะเกมนี้การ์ดเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยอัพการ์ดป้องกันนะครับลงมา เอช พี ลองลงมา critical เลยพวกเนี้ยครับมันจะได้พลังของทีมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะต่อไปนะครับโหมดต่อสู้ของสปาน่าขั้นสูงนะครับขั้นสูงกดเข้าไปครับเป็นการลงกับเพื่อนๆนะครับแนะนำให้ลงเป็นทีมของกิลนั่นเองนะครับให้ลงเป็นกิลนะอ่ะก็กดไปที่บริจาค Family ครับนี่ครับทางขวามือเห็นไหมครับสมาชิกเข้าร่วมมือการโหมดต่อสู้ขั้นสูงครับทีมหนึ่งครั้งเท่ากับบริการห้าครั้งเห็นไหมก็มาผ่านตรงนี้ด้วยครับได้ที่สุ่มการ์ดไปด้วยนั่นเองนะครับห้าดาวโอ้โหสุดยอดต่อไปนะครับเศษลุงนะครับเศษลุงที่เป็นแลกการ์ดลุงนั่นเองนะครับกดไปที่ช่องทางเห็นไหมครับท้าทายศึกพิฆาตศัตรูนั่นเองครับกดเข้าไปครับเป็นการตีบอสเป็นบอสเวิร์ดนั่นแหละอ่าให้เราไปตีผมเนี่ยตีไปที่ห้าล้านเลยนะครับโอ้โหวันนี้ตีไปห้าล้านเลยแต่น่าจะได้เยอะกว่านี้ลืมเอาแลมโบ้ลงครับ <laughs> ส่วนต่อไปก็คือร้านค้ากดที่เนี่ยครับห้างสรรพสินค้ากดเข้าไปนะครับมันจะมีให้เราเนี่ยเอาแต้มต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นแต้มอะไรเกียรติยศก็คือลงต่อสู้ arena แบบ หนึ่งหนึ่ง real time นั่นเองนะครับแบบ real time เลยนะนี่ครับคุณก็จะได้เหรียญนี้มาเอาเหรียญนี้มาแลกการ์ดเสริมห้าดาวได้ครับผมมันน่าจะรีอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งรีครั้งหนึ่งนะให้เราแลกนะครับสุ่มการ์ดเสริมห้าดาวแล้วก็สุ่มการ์ดเสริมสี่ดาวนะครับมาหาตรงนี้ได้นะครับเอาแต้มมาแลกถือว่าโคตรจะคุ้มก็แนะนำให้เก็บเกียรติยศไว้เนี่ยทุกอาทิตย์นะครับสำหรับสายฟรีขยันเก็บหน่อยไม่ต้องไปแลกอะไรพวกนี้หรอกนะครับมันไม่คุ้มนะไปแลกนี่แหละครับการ์ดเนี่ยคุ้มที่สุดแล้วต่อไปร้านเศษตัวละครอันนี้ถ้าเราทำตัวเป็นห้าดาวแล้วเนี่ยเราสามารถแลกได้เห็นไหมครับเอาเศษมาแลกได้แต่ว่าไม่ต้องดีกว่านะ <laughs> ไอเศษที่เราไม่ได้ใช้นะครับเอามาแลกแต่ผมไม่เอาเนาะในอนาคตที่เราแบบมีตัวมีเศษเหลือจัดๆนะครับแล้วค่อยมาว่ากันต่อไปนะครับที่ร้าน อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้เอาแต้ม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมาแลกได้ครับเห็นไหมครับคริสตัลนะห้าใบใช้สามสิบอันแลกได้ร้อยครั้งนี่ผมก็ได้ห้าอันเลยห้า ห้า ยี่สิบห้าอันโอ้โหถือว่าเยอะเลยนะครับมาแลกได้อ้าวแล้วพี่ไอเศษสีม่วงเนี่ยหาจากไหนครับก็ไปที่โบนัสเลยครับแล้วก็บัตรรายเดือนเห็นไหมมันก็จะมีให้เราเนี่ยครับได้ไอ้เจ้าสิ่งนี้ไปถ้ายิ่งเติมเยอะก็ยิ่งได้แต้มเยอะนะเนี่ยโอ้น่าเติมอ่ะเอาแหละเดี๋ยวผมอนาคตค่อยเติมเราไม่ต้องรีบเติมก็ได้นะสำหรับสายฟรีกำลังเก็บตังค์หรือว่าสายเติมน้อยไม่ต้องรีบครับรอให้เลเวลมันครบก่อนก็ได้แล้วค่อยจัดไปนะครับก็ได้รวมๆแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีร้าน อี เอ็กซ์ พี พิเศษด้วยนะเนี่ยไม่รู้ว่าร้านอะไรเหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่เปิดเลย <laughs> ต่อไปร้าน arena นะครับ arena อันนี้ก็คือการไปลงจัดทีมลงสามตัวพร้อมกันนะครับจำได้ไหมก็กดไปที่ arena กดที่สนามประลองเห็นไหมครับมันจะได้เศษนี่ผมอยู่ที่สี่ซะแล้ว โดนตบมาล่างๆนะครับนี่นะครับมันจะได้ไอ้เจ้าเหรียญนี้ไปนะครับไปแลกในร้านค้ากดที่ร้านค้าตรงนี้ก็ได้ปุ๊บอ่ากดไปหลังสุดแล้วเราก็เอาเหรียญมาเนี่ยนะครับมาแลกที่ร้านนี้เลยเห็นไหมใช้หกร้อยแต้มในการแลกเปลี่ยนเป็นการ์ดห้าดาวหนึ่งใบนะครับการ์ดลุงนั่นเองก็สายฟรีสามารถหาได้นะครับผมหาได้พยายามลงบ่อยๆครับจะแพ้จะชนะก็ลงไปเถอะนะครับเราจะได้ส่วนของตรงนี้ไปด้วยเอออย่างน้อยเราก็ได้แต้มครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยถึงจะแพ้ก็ตามนะโอ้โหผมก็แพ้ไปสองคนแล้วครับวันนี้นี่ผมขึ้นที่สองไปครั้งหนึ่งเออเอาแลมโบ้ไปป่วนนะครับแลมโบ้ป่วนมากถ้าใครจะจัดทีมนะผมก็ชนะไปแล้วเรียบร้อย แต่ก็แพ้กลับมานะครับ ประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการอัพการ์ดนั่นเองนะครับ เราได้การ์ดที่เราต้องการมาแล้ว เราจะหาที่อัพยังไงดีนะครับ ก็กดไปที่การ์ดเราก่อนนะครับ อย่างแรก แล้วก็ไปที่การ์ดเสริม ไปที่อัปเกรดนะครับ อ่าเราก็จะมีที่อัพของเราใช่ไหม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะได้เยอะมากกว่าการ์ดปกติถูกไหมครับ แต่การ์ดปกติเนี่ยมัน drop ง่ายซะเหลือเกิน เราจะหาได้ทุกที่เลยใช่ไหมทุกคน ดูสิโคตรเยอะเลย เนี่ยผมฟาร์มวันนี้ฟาร์มทั้งวันทั้งจริงมันมีเยอะกว่านี้อีกนะ ผมอัพไปเยอะมากเลยครับวันนี้เยอะมากๆเลย ก็คือหาจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละ ไปกวาดล้างด่านไปทำนู่นทำนี่มานะครับ จนกว่าจะได้ทำ quest มา แล้วผมก็เอาการ์ดพวกนี้แหละไปอัพนะครับ ชิ้นที่เราต้องการจริง ๆ แนะนำนะครับ พวก damage critical critical นะครับ โจมตีนะครับมาอัพช่องสุดท้ายเนี่ยผมก็จะอัพประมาณนี้หมดเลยเห็นไหมมาเดี๋ยวพูดถึงแล้วเดี๋ยวผมอัพให้ดูเลยดีกว่านะครับ ผมขออัพเป็นการ์ดซาบดะชินะโยชิภาคอนาคตเลยละกัน นี่ผมใส่เป็นเซตนี้นะ แนะนำเป็นเซตนี้นะครับ แต่ สองอันนี้ผมยังไม่ใส่นะ <laughs> ใส่มั่วอยู่มาผมก็อัพเลยละกันปึ๊บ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 โอ้โหได้แค่เวลสิบนึงเหรอไปครับ นี่ได้ เอช พี ไปจ้า อยากได้ damage กับ critical มาก ๆ เลยนะครับ โอ้โหซาวดะปาไป สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบ แล้วครับผม ตอนนี้ค่าพลังก็จะประมาณนี้ครับ critical นี่ปาไป หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมใส่เซต critical ไปด้วยนะ ในการ์ดนี้จ้า โอ้โห ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์หายากมากเลยนะ ใครที่สุ่มแล้วเนี่ยการ์ดมาเป็น critical แบบนี้อย่าทิ้งเด็ดขาด มันหายากมากนะครับ การ์ดธรรมดาเนี่ยกว่าจะได้มาสักชิ้นเนี่ยผมก็หายากเลยเนี่ยเห็นไหมยังไม่มีเลยเนี่ยไม่ค่อยมี critical เลยนะครับเนี่ยนานๆจะเจออันหนึงแล้วก็ off ไม่ค่อยดีด้วย พยายามหาการ์ด off ดีๆแล้วก็มี damage critical critical โจมตีอะไรพวกเนี้ยครับใช้ไป และอีกที่หนึ่งนะครับนอกจากการเราจะไป reset ด่านนี้นะครับเรามาลงที่นี่ด้วยนะครับท้าสู้กดที่ตรงนี้ครับโหมดทดสอบนะครับตรงเนี้ยจะได้เยอะอยู่นะ เยอะมากด้วยเดี๋ยวผมไปลงให้ดูครับ กดไปเลยนี่มานะครับมาฟาร์มการ์ดกันดีกว่า ผมก็เปลี่ยนเป็นเบลเฟกอร์ก่อนเลยครับ นี่โอ้โหแป๊บเดียวตาย แป๊บเดียวแตกเลยอ่าให้มัน auto ไปครับอ่ะเล่นเองก็ได้ปรึ๊บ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 น้ำแข็งไปทีโป้งตายเลยครับ นี่ปาไปสองแสนนะครับ ไอ้น้ำแข็งเนี่ยโคตรแรงทุกคนนะครับ ตีเป็นแสนเลยนะครับ <laughs> เออถ้ามัน cri นะ โอเคนะครับ เรียบร้อยก็หาจากที่นี่ได้ดีเหมือนกันนะครับ มันได้หลายอย่างนะครับ มันได้ทั้งการ์ดเสริมได้การ์ดช่วยเหลือรางวัลต่างๆนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้เนาะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เทคนิคในการหาการ์ดต่างๆเนี่ยมันหาได้ทั้ง quest และด่านได้ทั้งเกือบหมดเลยนะครับ แต่เราจะหาในรูปแบบใดนะครับ ผมแนะนำไปหาตามบอสต่างๆนะครับ แล้วก็ด่านขั้นสูงที่บอกไปเมื่อครู่นะ ไป reset กวาดล้างหาครับค่อนข้างได้เยอะมากเลย แล้วก็ไปอัพการ์ดของเราที่เราต้องการดีๆนะครับ ส่วนเทคนิคการใส่การ์ดผมก็สอนไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นทางขวามือนะครับ เห็นไหมอ่า โอเค เดี๋ยวก็พบกันในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย